เต็มที่เนาะแต่ละคน
สนุกสนาน
สนุกสนานบรรยากาศสนุกมากนะคะก็คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็เอ่อเรียกว่ามาร่วมกิจกรรมกับเราเพราะว่าใจรักจริงๆนะคะแล้วก็แต่ละคนก็โอ้โหสนุกสนานเนาะ
มีทีเด็ดเป็นของตัวเองนะ
อ่าใช่ค่ะ
บางคนนี่เลื้อยแบบว่าเต็มที่แบบว่าเขาเรียกว่า extra line ฮะเยอะเยอะกว่าที่เราสอนให้อีก
ค่ะ
มีคนไหนมีแววเข้าตาคุณครูไหมฮะวันนี้
ตะกี้อะครับ
โอ้หลายคนนะ
ตะกี้ส่งส่งออกมาตัวท็อปชื่อน้องเชอแตมครับใส่เสื้อสีส้มๆเดี๋ยวไปดูโอ้ท่าเขาเรียกว่าท่าแบบท่าอย่างเงี้ยฮะที่ภาคบอกว่าเออนี่นี่มาเต้นหรือว่ามาขึ้นรถเมล์ฮะขึ้นรถเมล์สายแปดแล้วเบี่ยงไปเบี่ยงมาตลอด
แล้วกับการเป็นคุณครูของเราสองคนเป็นไงบ้างยากไหมเด็กๆสอนยากไหมนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะแต่ละคนคือก็จะมีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะแล้วก็แต่ละคนก็มาด้วยใจรักจริงๆแล้วเขาก็เต็มที่เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาก็ซ้อมกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ละคนเราก็เห็นแล้วว่าเขาแบบทวนท่ากันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดีใจค่ะดีใจ
มากันเยอะด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่ายี่สิบสี่คนฮะก็สอนกันสนุกสนานกันเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยมาแบบก็เหมือนที่น้องแกรนพูดมาด้วยใจรักแล้วก็เขาก็อยากมาสนุกกับเราด้วยครับผม
ค่ะ
กับกิจกรรมนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เหมือนแบบว่าทำให้เราได้แบบเอ่อมีแฟนคลับมาหรือว่าแฟนๆของเราได้เจออะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม แซด ด้วยเนาะเพราะว่านานๆทีเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะที่ทำให้เราได้มาใกล้ชิดกับเอ่อคนที่อยากจะมาใกล้ชิดกับเราจริงๆนะต้องมาร่วมกิจกรรมถึงจะได้มาเจอกับเราอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะเราเองก็ดีใจค่ะวันนี้ก็เต็มที่มาก
ครับ
อืมถ้าแฟนๆอยากจะแบบร่วมสนุกอย่างนี้ได้ร่วมกิจกรรมอย่างนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้ผมว่าก็จะมีจัดอยู่เรื่อยๆนะฮะก็
ๆใช่แล้วค่ะ
ยังไงถ้ามีโอกาสมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยกับแอปได้อีกแอปได้ฟรีได้ซีซุปตาเนี่ยก็อย่าพลาดทีเดียวเชียวเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่
ใช่แล้ว
Exclusive มากๆครับผมได้ใกล้กับศิลปินที่คุณรักแน่ๆครับผมแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืมของเราเป็นครั้งที่สามใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นพูดถึงอัลบั้ม Mister Dance หน่อย
ค่ะ
เป็นอัลบั้มขายดีนะคะติด Top สิบของแกรมมี่เลยวางไปไม่นาน
โอ๊ยจริงเหรอคะเพิ่งทราบเหมือนกันโอ๊ยดีใจค่ะดีใจมากๆเลย โอ้ยดีใจ
ก็
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเองต้องบอกว่าเอ่อเราละเอียดมากๆในทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำออกมาให้อย่างเต็มที่ที่สุดในทุกๆขั้นตอนเลยในเรื่องของการอัดเสียงในเรื่องของเอ่อการฝึกซ้อมร้องซ้อมเต้นนะคะแล้วก็มีการถ่าย เอ็ม วี นะคะซึ่งโอ้โหแต่ละอย่างเรียกว่าเราก็ต้องใช้แรงกายแรงใจสุดๆนะคะแล้วต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากที่ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะก็จะขอขอบคุณจริงๆค่ะ
วางไปแป๊บเดียวเองด้วย
อืม
ค่ะ
คือในปีของในปีสองพันสิบสองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ก็
ดีใจค่ะขอขอบคุณมากๆเลย
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆฮะขอบคุณเหมือนกันครับแล้วก็ต้องบอกว่ายังไงเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะสำหรับคนที่รักความสนุกสนานเราก็จะพัฒนาผลงานของตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้สนุกกันต่อไปยิ่งขึ้นต่อไปอีกครับผม
ใช่ค่ะ สัญญาว่าเราจะเอ่อพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็อ่าทำผลงานให้ดีที่สุดให้ที่อ่ ที่ทุกคนหวังแล้วก็เราจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืม อย่างในปีนี้นะคะแต่ละคนแบบว่ามีผลงานอะไรบ้าง
ปีนี้ต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะส่วนก็ในเพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะทยอยปล่อยเรื่อยๆนะคะแล้วก็เราก็จะมีงานไปงานต่างๆโชว์ในที่ต่างๆอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ